ไหม
Know where we are?
โอเคกดอัดแล้วไม่หลุด สวัสดีครับ ผมปองพลคนกระโดดตึกครับวันนี้เราจะมีกับเกม Left four Dead นะครับ เย่เย่
มันคืออะไร
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อ๋อโอเคได้อยู่ ลองลอง
เลื่อนรถไหมล่ะ
เฮ้ยเหมือนแบบมันคุ้นมืออยู่นะแบบความรู้สึกอะ
คุ้นมือ
คุ้นมือ
มันเข้ามืออยู่
เฮ้ยแสดงว่าใช้
การย่อ
เพื่อเคยเล่นก่อน
โอ้โหอ่านไม่ออกเลยภาษา การเฮ้ยมาแล้ว
ฮะ อะไรมา ทุกคน
ซอมบี้
ไป ลุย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 
รีปืนนี่กดอะไรนะ
รีปืนกด
รีกระสุนอะ
R
อ่าอ๋อโอเค
เขาเรียกว่า
Watch out!
เขาเรียกว่า reload
รีปืนนะ
รีปืน
I'm a reload. Look out!
จ็อกกี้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 
ด้วย
Charger!
โอ้ Charger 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 ระวังระวัง
Reloading!
ข้างบนมีระฆัง
แล้วค้างไว้ทำอะไรอ่ะ
ไปต่อต่อลุยลุยลุย
Reloading.
เคาะเคาะต้องยิง เคาะต้องยิง
เหมือนพี่เพชรไม่อยากคุยกับเราเลยไม่รู้เป็นไร
เพชร
สมาธิอยู่
Reloading. Reloading.
ไอ้ข้างล่างข้าง ล่างมี Spitter
We got goo. Bitter.
ตายไปแล้ว
Reloading.
โอ้ย Hunter โอ้ย
แล้วพี่อะไรอยู่แล้วเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอาให้แดงก่อนแล้วค่อยไป
โอ้โหหายไปครึ่งหลอด
Rochelle, stop, girl.
Boomer Boomer Boomer
We got a boomer. Reloading. Hey, I'm reloading. Coach, don't shoot me.
นั่นนั่นใครยิงเพื่อน
ใครยิงเพื่อน
ไม่รู้
ใครยิงเพื่อน
ไม่รู้สินะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
Reloading.
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
Go, go!
โอ้ยโดนดึงโดนดึง
Hey, look out! Smoker! Reload. Charger!
โอ
We got a charger.
้ โอ้ว้าว โอ้กีตาร์โอ้ โอ้
Reloading.
โอ้มาบานตั้งป้อมควันเลยอืมโอ้ยเฮียใครปาระเบิดเข้ามา
ลาก่อน
<laughs> ลาก่อน
Everyone ready for this shit?
อันนี้ยิงเพื่อนเลื่อนรถปะ
น่ะลองดิ
Yeah, let's do it. Hunter!
What is up with you shooting me?
ไม่ลด ว่ะ ไม่ลดไม่ลดไม่ลด
Reloading. Boomer!
Throw the Molotov.
ปลาใหม่ปะกู
Girl, you got to learn to shoot.
ไม่รู้ แต่เมื่อกี้ใครปาใครปาไปบอมเข้ามาก็ไม่รู้
Reload.
Defib unit here.
เอองงเหมือนกัน
Spitter!
อย่าให้รู้นะว่าใคร
ไม่ใช่เรานะไม่ใช่เรา
เราเอง
เร็วมาก
Goo incoming!
มาอ้วกอะไรตรงนี้โอ้ยโอ้ยโดนอ้วก
It's the birds, man!
โอ้ เฮ้ยกระสุนหมด หมดหากระสุนก่อน
Oh, hell yeah.
มีใครเจอกระสุนบอกด้วยกระสุนหมด ไม่เจอกระสุนแต่เจอปืนแทน
I'll take the shotgun.
ปืนนี้ดีกว่าเออเปลี่ยนปืน
Careful, there's a charger here.
เอ้ยตรงนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะ
Pistol.
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ใครโดนใครโดนใครโดนบอดโดนบอดโดน
Reloading.
เอาแล้วยิงดักทางนี้แล้วจะไปต่อไงเนี่ย
Reload.
ปาไป
ผ่าไฟแดง
Nice.
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรกัน
Guns here.
ไม่มีอะไรครับแค่ฝ่าไฟแดง
ใครเดินกระเพกวะเนี่ย
Evac that way.
ว้าว
ยิงยิงยิง ทางนี้ทางนี้ทางนี้ใคร
เล็ง
ใครแยกทางไปเนี่ย
เล็งที่หัว
โอ้ยช่วยด้วย
โดนอะไรโอ้ย
โดนผีขี้หัว
Reloading!
โอ้ โอ้ยผีดึงหัว
ปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา
Watch out!
ปล่อยเพื่อนเรา
น่าจะน่าจะนอน
ล่างไปไกลแล้ว
Dead.
อ้าวเพื่อนนอนทำไมอ่ะ
Reloading! Look at you laying there.
โอ้ผี แม่งกระชาก หัว
It's time to get up.
เฮ้ย
กดช่วยเพื่อนยังไงเหรอ
คุ้มกันคุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยอีค้าง
Thanks.
อีค้าง
Hold on, y'all. I'm healing.
ไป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 
That's what I'm talking about.
ทางนี้ก็ได้
มีคนนิ่ง
จัดท่าใหม่ปวดหลัง
อุ๊ย
หืม
มันเล่นมันเล่นอย่างนี้
อุ๊ย
ยังไงวะ คิดดีไม่ได้เลย
มามาวิ่งมาวิ่งมา จุ๊บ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 
ว้าว
We got Molotovs.
มาท้อฟังก่อน
อืม
มาท้อมา
Heads up!
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ อุ้ยใครเผาเราอีกแล้ว
โอ้ยไฟโอ้โห
ขอโทษ
ใครเผาเราเราอีกแล้ว ไม่ใช่ไก่ย่างนะ
กระสุนกระสุนกระสุน
Weapons over here.
ดีมากเลยกำลังตามหาอยู่
Hey, watch out!
นี่กระทะนี่
No one better make a crack about me in the kitchen.
แหละ สิ่งที่รอคอย ร้อนมากเลย
ไปไปไปลุยลุยลุย เสียงอยู่ข้างหลัง
เสียงอะไรวะ
เสียง hunter hunter อยู่แถวเนี้ย โอ้ยโอ้โห เกือบโดน ข้างหลังเพียบเลย ข้างหน้าก็มี
อุ้ยขี่หัวอีกแล้ว
โอ้ขี่ขี่หัว ตัวนี้จะคนขี่หัวบ่อย ปล่อยเลือดเรา โอ้โหยิงยังไงก็ไม่
I'm a reload.
ยิงยังไงก็ไม่ร่วงอ่ะ
ล่วงล่วงล่วงกูกูเนี่ย
ใครอ่ะ
Nice shot.
Can I find me something up first aid?
Hey, watch out!
Oh, man. I mean, uh, I mean, you look fine.
Don't shoot that car.
Don't worry, let's just get you up.
Let Doctor Nick fix you up.
หิวให้หิวให้ไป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  อย่า
Yes.
อ๋อ thank you
ล่วงอีกนะ ไปไป
อ้าวกูเหรอ
อ้าว
มึงอีกแล้วเหรอ
They're coming!
เออ
โอ้โหมาบานเลย
ถือกระทะรอเลย
บานบาน
หลังคิดตะแคงออกก่อน
Spitter goo!
Hey, I'm reloading.
Smoker.
อาร์คอะไรนี่ไง
Fire bullets here.
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna heal.
Grabbing incendiary ammo.
อืมเดี๋ยวหาทางก่อนไปทางไหนต่อวะเนี่ย
ตากระสุนก่อน
ผมอยู่นี่ ไปทางไหนต่อเนาะ
Hunter!
อ๋อ Hunter bug Hunter bug อ่าหนีไปแล้ว
Reloading. Hunter! Well, all right.
I got it.
Great shot.
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ต่อไปทางนี้ต่อ
Coach, come on.
ไปทางนี้ต่อ ให้เดาเนาะมันน่าจะอยู่ข้างหลัง จริงด้วย
Charge!
I'm gonna reload.
อยู่ข้างบนนะ
Unless you want to be picking your teeth up off the floor, stop shooting me.
กระสุนอยู่ข้างบนกระสุน
Ammo.
Sounds like one of those smoker dogs.
Smoke out!
Bullseye.
God damn, you're good.
ไปลุย
มีขวดยาตรงเนี้ย
ไหน
อยู่ไหนอะ
หลังหลังวัดเนี่ย
หลังวัด อ่ะเอาไปเอามามา
เฮ้ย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 เจ็บตัวเลย
วาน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 น้องป๊อปปลาเลย
ปลาใกล้ไปหน่อย
You suck at shooting. Okay, this gonna last for a bit.
แล้วชื่อ
Reloading.
ออกวัดออกวัดออกวัด
We have guns here.
Hunter!
ผ่านเตอร์เตอร์
Hunter's got Ellie.
Hey, I'm reloading. Hey, look out! Reload.
reload แล้วก็ขึ้นไป
เสียงใต้สะพานนี่มันได้ใจ
ข้างบนเป็นวัคซีนนะ
ม็อกซี่เหรอ ไม่มีอ่ะ
ซีโนแวคเหรอ
โอ้ยโอ้ยกูโดนอีกแล้ว
ต้องไปทาง ต้องไปทางที่มึงเจอ Smoker
You got a spitter. Charger.
โอ้
Safe house.
ห้องอะไรอ่ะ
เข้ามาเลย เข้ามาเลย
เอ๊ะ
Get inside!
เข้ามา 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 เข้ามาสิ
หญิงด้วยว่ะ
อย่าโยนทิ้งโยนหัว
Reloading. Stick it up your ass.
เฮ้ย โยนอะไร
มันคือ safe house ตัด part ก่อนนะครับ